น้า เอานี่ค่าแรงเจ้า
ขอบใจเด้อ
บ่เป็นหยัง เออน้า มื้ออื่นเจ้าบ่ต้องมาเฮ็ดงานแล้วเด้อ เจ้านายข่อยเพิ่นโทรมาบอกว่า สิลดคนงานที่บ่จำเป็นออก
เอาคือเว้าแนวนั้นแล้วเป็นหยังอ่ะคือต้องปิดหน้า
เจ้าน่ะเฒ่าแล้ว สู้แฮงหนุ่มสาวบ่ไหวดอก อยู่ไปก็กินแลกผู้อื่นซื่อๆบ่มีประโยชน์
เอาหน้าก็คือเฮ็ดตามหน้าที่หน้าอยู่
ข่อยเข้าใจเจ้าอยู่เด้ ข่อยตัดสินใจแล้วว่าสิให้เจ้าออก
อันบักลา ฟังหน้าก่อนอย่าเฝ้าไล่หน้าออกลูกหน้าแห่งกำลังสิเปิดเทอมนี่ค่าใช้จ่ายหน้าก็หลายหน้าสิเอาเงินใส่ให้ลูกไปโรงเรียนอีกอย่างอ่ะหน้าก็อยู่กับลูกหน้าสองคนผัวหน้าก็ตายจากหน้าไปหลายปีแล้ว
อันนั้นมันก็เรื่องของน้า เจ้านายข่อยเพิ่นโทรมาบอกจังซี่ข่อยก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่น
บักลาอย่าไล่หน้าออกเถอะเนาะ ให้หน้าเฮ็ดงานต่อซะ
เจ้าบ่มีหูติ ข่อยบอกบ่ได้ก็คือบ่ได้ เจ้าสิออกไปไสก็ไป
บ่หน้าบ่ออก บักหลาอย่าไล่หน้าออกให้หน้าเฮ็ดต่อซะเนาะเนาะ
ไม่ใช่นี่แหม่ บ่ได้ เจ้าสิออกไปไสก็ไป เสียข่อยใส่กำลังบ่ฮะ ออกไป โอ้ไม่ใช่นี่ เขียดแต่เศร้าเลยกู
เอายาย
เอ้า
จะไปใส่มานั่นน่ะ
กูไปซื้อยามังมังกรดำตัวใหม่เขาว่ามันเป็นยาลดน้ำตาลเบาหวานเพราะนั้นนี่เด้
อ๋อยาตัวนี้ป่ะ
แม่น
ข้อยเห็นคนกินหลายอยู่เด้นี่ เอ้าเจ้าก็เป็นเบาหวานคือกันบ่ยาย
แม่นกูเป็นมาโดนแล้ว
อืม
เบาหวานความดันเนี่ยกูเป็นมาโดนแล้วเฮ็ดเวียกอีหยังแน่นิดๆหน่อยๆนี่เมื่อยหลายกูก็เลยเห็นเขาเว้าว่ามันดีกูก็เลย ไปซื้อมากินลองเบิ่งนี่นะ
อ๋อ
เพราะว่ามันดีแท้
ดีอยู่ดอกยายยาตัวนี้นั่นน่ะเนี่ยยายสีคนข้างบ้านข่อยหันหลานเราก็ซื้อมาให้กินคือกัน
เออ
เรากินบ่โดนกินได้ประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละตอนเนี้ยระดับน้ำตาลในเลือดเราน่ะก็ลดลงแล้ว มันดีบักคักเลยเด้
อ
ดีบักืคัก
ม แม่นติ
แม่น
เออเดี๋ยวไปสั่นกูเฝ้าไปกินก่อนนะ เขาว่ามันดีกูก็อยากเศร้า
จ้า จ้าจ้า
ไป
โอ้ย แล้วสิเฮ็ดจั่งใดน้อบัดทีนี้ เงินที่ได้มาก็บ่รู้ว่าสิพอให้ลูกไปโรงเรียนได้จักมื้อ เทิงค่าน้ำค่าไฟอีก จักสิเอาไสมาจ่าย เฮ้ย เฮ้ย ซองเงิน ซองเงินเสียไสล่ะบัดทีนี้ ตายแล้ว เราสิเอาเงินใส่ให้ลูกไปโรงเรียนบัดนี้ โอ้ย จักแม่นซวยอีหยังคักแน่ จักแม่นเวรแม่นกรรมอีหยังของกู โอ้ยหนอ
นี่น่า เอาเงินมาจ่ายนี่เขาได้เหรอ ดอกเดือนเนี่ยพันห้า
ปาด ดอกคือมาแพงแท้ น่าบ่มีเงินจ่ายดอก
มีบ่มีเจ้าก็ต้องจ่าย ข่อยมาตามสัญญาเหรอ
นี่เงินหน้าก็จักว่าเสียใส่นี่ เบิดเนื้อเบิดโตเบิดเฮียนเบิดซ่านน่ะบ่มีจักบาทเลย
อันนั้นมันเรื่องของเจ้า แต่มื้อนี้ข่อยมาเอาเงิน
น่าบ่มีให้ดอก
บ่มีบ่ บ่มีกูเป็นบ่บ่มีบ่ กูให้เวลามึงอีกสองมื้อ คันบ่หาเงินมาจ่ายนี่กู มึงจำคำกูไว้นะ กูเสียให้มึงกับลูกมึงอ่ะ บ่เหลือหยัง
ปากกามึง ก็กูบ่มีเงินจ่ายดอกกระแพง จักสิให้กูมาแต่ไส ซุ้มสาดหมาบักนั่นหรอก บ่เห็นใจคนทุกข์คนยากคนจน
เอาแม่ หน้าแม่คือเป็นซั่นผู้ใดเฮ็ด ซุ่มท่องเหนียนปะ ฟุกจะไปเอาตำรวจมาจับมันเดี๋ยวนี้
บ่ต้องไปแจ้งดอกลูก แม่บ่เป็นอิหยังหลายดอก
บ่เป็นหยังจังใดหน้าแม่ซ้ำขนาดนี้
เจ็บซ้ำเนี่ย คราวเดียวแม่ก็เศร้าแล้ว
แต่ว่า
เชื่อแม่โลด แม่บ่เป็นอิหยังหลายดอก บักหลาฟ้าวไปหาอาบน้ำอาบท่าไปเดี๋ยวแม่สิเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆสู่กินเด้อ
ครับ ซันเดี๋ยวฟุกไปอาบน้ำก่อนเด้อเดี๋ยวสิกลับมาทายาให้
ครับ ฟุก บักลามากินข้าวเร็วๆลูกเดี๋ยวมันสิเย็นก่อน
ครับ ฟุกบ่ทันได้กินดอก เดี๋ยวทายาให้แม่ก่อน
บ่เป็นหยังดอกลูกแม่ท่าแล้ว บักลากินโลด
เอา แล้วแม่บ่กินนะฟุกติ
บักลากินซะแม่กินแล้วเด้อ
นะครับฟุกไปโรงเรียนกันเด้อ
สวัสดีครับ เดี๋ยวลูกเอานี่ เอาเงินติดตัวไปนำอ่ะ
บ่เอาดอกฟุกบ่ใส่ก็ได้
เอาบักลาเอาไปโลดนี่เพื่อได้ซื้อดินสอไม้บรรทัดมุ่นนั่นล่ะเพื่ออยากกินขนมขนมเอาเอาไป ไปลูก
อืมเอา ก็ได้ครับฟุกไปโรงเรียนกันแล้วกัน
ครับตั้งใจเรียนเด้อลูก
ครับ
อัน มาสมัครงานจ้ะ
อ๋อ พนักงานที่นี่เต็มหมดแล้วครับ ขอโทษด้วยนะครับ
อ๋อจ้ะบ่เป็นหยังค่ะซัน มาสมัครงานจ้ะ
อ๋อ พนักงานที่นี่เต็มหมดแล้วครับ ขอโทษด้วยนะครับ เจ้าน่ะเฒ่าแล้ว สู้แห้งหนุ่มสาวบ่ไหวดอก อยู่ไปก็กินแลกผู้อื่นซื่อๆบ่มีประโยชน์
น่าบ่มีให้ดอก
บ่แม่นบ่ บ่มีกูแม่นบ่บ่มีบ่ กูให้เวลามึงอีกสองมื้อ หาเงินมาใช้หนี้กู
ให้โชคชะตา สิกำหนดให้ชีวิตข่อยเป็นจังซี่ ข่อยก็สิขอจบทุกอย่างลงตรงนี้เอง ขอให้เวรกรรม อย่าได้ตามข่อยไปฮอดศาสนาเลย ข่อยสิขอแลก โดยชีวิตของข่อยเอง ขอให้ทุกอย่าง จบลงภายในมื้อนี้
แม่ ผมกลับมาแล้วเด้อ แม่ครับ พวกรู้ว่าแม่พ้อหยังมาแหน่ แต่เฮามาเริ่มใหม่ดีกว่าเนาะ คิดแก้ปัญหาช่วยกัน แม่อย่าถิ่มฟุกไปไสเลย ฟุกบ่เหลือผู้ใดอีกแล้ว ฟุกสิเฮ็ดทุกอย่างให้มันดีขึ้น ให้ครอบครัวเฮาผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ แม่อย่าหนีฟุกไปไสเด้อ
แม่ขอโทษ
อืมเศร้าแม่เศร้าเศร้า
หายังเทียมทอบ่ได ดอกเด้อ ยกมือใส่หัว ขอโทษซุอย่างที่ลูกเคยเฮ็ด
เอากลับมาแล้วบ่ลูก
ครับ อ่านนี่ครับแม่ เงินเอาไว้ไปใช้หนี้
เอา บักลาวเงินมาแต่ไสหลายแท้นี่
ไอ้โชคเลาเอายามังกรดำมาให้ฟุกไปลองขายใน Facebook เบิง มันก็พอได้สี่ห้าขวดฟุกก็เลยมีเงินมาให้แม่นี่แหละ
อืม เราบักลานะ เอาเงินใส่แล้วไปซื้อยามาขายนะ
อ๋อ ฟุกไปสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายกับไอ้โชค ไอ้โชคเลาบอกว่าบ่ต้องเสียค่าสมัคร เราสามารถเอายาตัวเนี้ยไปโพสต์ขายใน Facebook ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราบ่ต้องสต็อกของพร้อม
เอา มันดีปานนั้นติลูก
แม่นครับ ฟุกก็เลยว่าสิชวนแม่น่ะ ไปเป็นตัวแทนจำหน่ายกับฟุก เราสิได้มีเงินไปใช้หนี้
มันสิขายได้บ่ล่ะลูก
ได้อยู่แล้ว แม่อยู่นำมือโปรเดะนี่
อืมพอมือโป แล้ว
โอ้ เอาเอาเอา ยายว่ามันดีดิดิยานี่สมพ่อยายสั่งนั่นล่ะลูกบ้านนี่ค่ายา
เฮ้ยได้หลายบาทแล้วเด้น้องมื้อนี้
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ายาย
จ้า
ลืมพระคุณพ่อ
คนน่ะโอ้ย
บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำ
เงินเฮา
คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขา ฟ้าวตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทัน สายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พ่อขาดแม่ มีสุอย่างแท้แท้แต่ขา